ย่างลงมา ย่างลงบ้านมา หมอลำเบบีบ่รอช้าค่ะ
ขอน้องเนี้ย
ไม่รอช้า กินผักเป็นพร้อมติ ป๊าด กินผักก็เป็น
รอเลยแบบ รอไหม
เสียงประดาหัวเราะแหม
บ่รอจ้า
เอาแล้วก็ตาผมแล้วก็หนาหัวเราเก่าเนาะ
หน้าอิหยังก็ประดา
บ่หนาใหญ่คือตะกี้เด้ ตะกี้แล้วผม ไปแล้วทรงผมเนี่ย
มาแล้วสาวเกาหลีเนี่ยแม่ได้เตี่ยไหม
เออ แต่งตัวน่ารักเลย
อันนี้ มานี่ มานี่ สิพาไปจับปลาก่อน
โอ้ย
พุ่นน่ะ เบิ่งดูพุ่นน่ะ
โอ้ ทำความสะอาดรถตินะ
เออ หนาวเก็ตคุณดีจังวะ ผู้ใดซื้อมาให้ ผู้ใดซื้อมาให้
เอา เฮ็ดไปทั่ว อุ้ย อันวันใหม่เบิ่ง
หัวน้องก็สิโลนเน้นบ่ผมน้อง
บอกแล้วมึงขี้ดังอยู่ มึงมีขี้ดังบ่อันดิ โอ้
วันใหม่หน้าคือพ่อนนท์เลย
บอกกันเล่นไปเนาะ
มีเบิ่ง
ไม่รอช้า
หายไปค่ะ <laughs> หายออกไปค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ ว่าแต่มีกับข้าวไว้
ตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่ บ่มี บ่มีเพศ
เอา
เพราะเราเป็นกะเทย
โอ้ เป็นอันนี้ เป็นผ้าด้วยเนี่ย
ใส่บอดี้สูทบ่
จ้ะ
เดี๋ยวมันเป็นหางเคียงเก่า
ใส่บอดี้สูท กินหลายๆ ลูก
กินข้าวรอบที่สองของ
แต่ผมเพิ่นขอถ่ายรูปพร้อมผมดิ
ผู้ใด
ต่างเอฟซีเลย ถึงคิวผู้หนึ่งแต่ว่าเราขอตัดให้ซั่น
ถึงคิวผู้หนึ่งแต่เราขอตัดให้
สร้างหลายคนนั่นบ่ มันถึงคิวอีกผู้หนึ่ง ผมขอตัดให้พี่เขาซั่นเดี๋ยวรอด
บู คักหลายเนาะ วันใหม่เนาะ
ตัดผมคนรอนะ
เดี๋ยวเอาใหม่ดู เอาใหม่ดู
เขาสิเอารีวิว เขาตัดผมซื่อ
ๆ รอ มันเห็นพ่อรอ
บ่
ก็รอไหม
เขาสิเอารีวิวพ่อผมพ่อซื่อน่ะ
บ่
ว่าตัดแล้วดีหรือเปล่า เขาสิเอาไปลง เขาไปว่าเขาฮู้จักพ่อเลยบ่แม่น
พ่อกระเทยมาบ่มื้อนี้ พ่อกระเทยมาบ่มื้อนี้
บ่จ้ะ
เอาแล้วก็บ่มา
เอามามื้ออื่น
เราไปเบิ่งพ่อเรา
เราไปหาพ่อติ๋ว ไปเยี่ยมพ่อติ๋ว ขอส่งกำลังใจให้พ่อติ๋วหายไวๆ นะครับ
เอานั่งขมอเลยบัดเนี่ย เอาเฮ็ดผมดีๆ แหน่เบิ่ง
พ่อหนูตาหวี
หิวข้าว
เอ้าคือคนตา
หิวข้าว หิวข้าว
พ่อ พ่อสิหา
หน้าเต็มปูรูอยู่ มาอีกบ่เนี่ยมื้ออื่นน่ะ
ปากแตก
ไผตี
พ่อ
พ่อนนท์สั่น โอ้ย สาวเกาหลีเกาใจ
นอนเว็นบ่
ผู้ใด วันใหม่โทรหาลาวแล้ว ลาวอวยพรให้แล้ว
ได้แล้ว
อวยพรว่าจั่งใดเกาะ
โอ้ย แต่มื้ออื่นนะอีผากมัน
อวยพร
พอเขาบอกว่ามื้อนี้ เอ้า กูจะไปมื้ออื่นนะอีผากมัน เป็นไร
พยัคฆภูมิพิสัย
เจ้าของอิหยังเกาะ เจ้าของคำเว้านี่นะ พ่อใหญ่กานต์ชัย
เรากำลังอีแต่งเพลงดิ อีผาก คนกำลังคุยอย่างกันอยู่เลย ไม่รู้นะ
กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว เอ้ย คือแต่งตัวน่ารักแท้มื้อเนี่ย มื้อนี้พ้อกันอยู่โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัยค่ะ มื้อนี้เลิกตี 3 แม่นบ่ วันนี้เลิกตี 3 ค่ะ มื้ออื่นเฮามาอยู่ปางกู่ อยู่อำเภอปางกู่
เดี๋ยว ไปดิ เดี๋ยวขึ้นไป หม่องเก่าที่เดิม ไปกันเยอะๆ นะครับ โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มื้ออื่นเขาก็งูขึ้นมาอยู่อิหยังก็ ปรางค์กู่แม่นบ่
อำเภอปางกู่
วันที่ 20
นี่บ่
หน้าที่ว่าการอำเภอปางกู่ ปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ
พ่อรู้ตัวมันแน่
เฮ็ดข้าวเม่าอยู่ มันยิ้มอีกเที่ยว มันยิ้มให้บ่เวลานั้น
ถ้ายิ้มมันก็บ่ได้อยู่นำหนูเลยล่ะ
<laughs> แล่นเลยสิ
จ้ะ
หานอนอยู่ข้างเขา เอามือมาควักเฮ็ดเลย
มันก็แล่นนะจ๊ะ
พ่อไหม พ่อไหมครับ แม่ไหม
พ่อ
อ้ากินได้อีหลี หมอลำเบบี หมอลำ
ปล่อยให้นั่งจังซี่ว่าตกใจผู้ย่านหงายนี่
โอ้ ชื่อเด็กตัวเลยเนาะบัด
เดี๋ยวแม่พาแวะ ปั๊มปตท เบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งกำลัง
เลขสัญจรเด้อมื้อนี้กำแพงเพชร
เว้าหยังกับพ่อเอกบ่ล่ะ
ซื้อ 8 ดีกว่านะวะ
ป้าดา
มี 18
แซ่บหลายจ้า
ป้าดาย่องกินไปเปลี่ยนมาป้าดาแซ่บหลายจ้าซั่น
<laughs>
ว่าเอานี่ เอานี่
นี่เลย บนมีของโควิดครับ ผม เดี๋ยวเลยครับ
08 1 18
78 เด้
บ่มี
เลขคือว่า 57 58
เพิ่นจับปลา เพิ่นจับปลาได้เจ็ดหรือแปดตัวก็
เจ็ด แต่ว่ามีตัวหนึ่งมันตายเป็นแปด
แปดเป็นศูนย์ซั่น เพิ่นตีว่าตัวที่แปดเป็นเลขศูนย์ซั่น <laughs> เอาไปใส่แล้วเหรอ ไปดูปลากันค่ะ โอ้ มันยังสดใสอยู่วันใหม่ ยังลอยอยู่ เออ มันบ่เหงา มันยังลอยอยู่เลย ปลาซุปตาค่ะ ยังสดชื่นอยู่เลย
ถึงว่าที่หนึ่งร้องมึงอย่าแกงเลยเนาะ เออ ถ้าถึงก็อย่ามาง้อแล้วกัน
คุณน่ะ
อาบน้ำแล้วแม่นบ่เนี่ย
จ้ะ อุ้ย
ว่าสบู่ล่ะ
มันมา
แสบปากว่าซั่น
มันแสบ
ถูสบู่บ่ล่ะ
ถูซะหน่อย ก็บอกไปเนาะ
เอาสบู่ถูผมหรือถูตัว
ถูผม แม่มันลืมหวีไว้บนรถแม่ด้วยนะ
หวีอะไร ที่หนีบดากไปเหรอ เอาหวีหนีบดากไป เพราะเป็นผู้สาวสมัยเก่าเด้ พกหวีพร้อม
เขาเป็นผู้ชายไหม
เพื่อพ้อผู้สาวติ
พอแล้ว
ไปฮอดพุ่นประมาณ 5-6 โมงแลงพอดี อยู่ดียิ้ม บ่ต้องฟ้าว
บ่ต้องฟ้าว นั่งรออยู่
มันสิไปเซเว่น
เซเว่นอีกแล้ว
มีหยังอยู่ในเซเว่น
โอ้ พี่นนท์
เนี่ย โอ้ เดี๋ยวค่อยไปกดพ่อท็อปโอนเงินให้วันใหม่กับ ออ วม กับ ออ ขอบคุณพ่อท็อปด้วยนะครับ เดี๋ยวขอบคุณพ่อท็อปนะครับ ให้ ออ 300 ให้เบบี 200 นะครับ ขอบคุณพ่อท็อปนะครับ ให้ทีมงาน 500 ครับ
ขอบคุณนะคะ อ่ะ
เนาะที่เดินทางแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องทำ
ยังเกาะ
เป็นบ้าน อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ป้าคือสวยแท้
ร่ำรวย คนนะครับ
ไอ้มาพ่อกระถือลูกแบบนี้เหรอ
ป้าคือสวยแท้